นี่ก็คือบรรยากาศนะทุกคน เราก็จะตั้งแคมป์ตรงนั้นนะทุกคน ที่มีมอเตอร์ไซค์ตรงนั้น ไหนวะ ตรงนั้นนะทุกคน
With this feeling, I can leave.
ก็เราก็จะ ไป ลองตกปลาฮะทุกคน
I'm walking and I'm dreaming. Will you dare to give it all up and walk by my side? Do you see the road? Do you hear its call? Do you want a part of it? Just getting me above now. Just getting me above now.
ก็กำลังจะมืดแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงอาซานแล้วทุกคน ก็เราก็จะไปตรงนั้นนะทุกคน รอเวลามืดนะทุกคน ไปกัน ก็ได้ ตอนนี้ก็ดูความแรงของลมนะทุกคนดูครับ แรงมากเลย ตอนนี้ฮะทุกคนเป้าหมายของเราอยู่ตรงนู้นนะทุกคน ไปกันเลย กว่าจะถึงฮะทุกคน ดูฮะทุกคน คนเหนื่อยเลย ดูน้ำทะเลฮะแรงขนาดไหนทุกคน
I've been watching you with dark eyes every night.
ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคน เราก็จะไปหาฟืนนะทุกคน
Counting up your sins, I keep a list and checking it twice.
ไป
I know where you've been, I smell the sin and you're looking nice. You can't bury, you can't bury me. You don't never know.
แต่เช้าเลย ตอนเช้า เฮ้ยชิบหาย โอ้ ไม่ทัน <laughs> โอ้ วูดใจโค้ง <laughs> ไปแล้ว ดู
You baca tu ha.
เสร็จแล้ว Admin Kai Kai นี่เราก็ต้องจากลาแล้วที่นี้ฮะ
ไก่ไก่
บ๊ายบาย น้ำทะเล
Wow, oh my god.
บ๊ายบาย โอเค คลิปอาจบางเรื่องผมอาจจะไม่ได้ถ่ายครับทุกคน ก็คลิปก็จะประมาณนี้ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากฮะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
กดไลค์กด subscribe กดสับตะไคร้ด้วย
กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
เดี๋ยวมา subscribe เดี๋ยวมา subscribe กด
อ้าวลองมึงพูดมึงพูด
สับตะไคร้
มึงพูดเลย <laughs> อ่ะ
สับตะไคร้เหรอปะอ๋อนี่สับตะไคร้ฮีซื้ออะไรเอ้ยฮีซื้อ
โอเคฮะเพื่อนผมได้พูดแล้วทุกคน ก็ลาไปก่อน
Bring back the summer.